สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันของสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีซึ่งตรงกับวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ความว่าพณท่านดร.ฟรังก์ วอเตอร์ สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกรุงเบอร์ลินในโอกาสวันเอกภาพเยอรมันข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงประสบความสุขสวัสดีและความสำเร็จทั้งเพื่อความผาสุกร่มเย็นและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเยอรมัน ความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมายาวนานระหว่างประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีที่มีมากว่า 160 ปีแสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงสายสัมพันธ์อันหยั่งรากลึกบนรากฐานของความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนความไว้เนื้อเชื่อใจและความเคารพให้เกียรติกันข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยพื้นฐานแห่งความปรารถนาดีอันมั่นคงนี้ประเทศของเราทั้งสองจะยังคงเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจให้แก่กันและร่วมมือกันสร้างความเป็นหุ้นส่วนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรปทั้งในด้านการค้าการลงทุนอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กว้างขวางออกไป ความร่วมมือดังกล่าวไม่เพียงจะก่อให้เกิดความเจริญก้าวหน้าเท่านั้นหากแต่จะนำไปสู่อนาคตอันรุ่งเรืองแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีซึ่งตรงกับวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ความว่าพระท่านนายอีแจมยองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเกาหลีกรุงโซลในโอกาสวันก่อตั้งชาติของสาธารณรัฐเกาหลีข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนแห่งสาธารณรัฐเกาหลีมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสืบไป ข้าพเจ้ามีความชื่นชมยินดีที่สัมพันธไมตรีอันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่องทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมือกับอาเซียน ความสำเร็จเป็นที่เลื่องลือในการพัฒนาเศรษฐกิจของสาธารณรัฐเกาหลีรวมทั้งบทบาทในการส่งเสริมสันติภาพเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองของภูมิภาคถือเป็นแรงบันดาลใจให้แก่นานาประเทศและเป็นปัจจัยในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งนี้ย่อมเป็นรากฐานอันมั่นคงในการส่งเสริมความร่วมมือให้กระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ความร่วมมือกันในหลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการค้าและการลงทุนอุตสาหกรรมนวัตกรรมเทคโนโลยีชีวภาพการศึกษาหรือวัฒนธรรมไม่เพียงแต่จะนำมาซึ่งประโยชน์สุขที่เพิ่มพูนขึ้นแก่ประเทศของเราทั้งสองหากแต่จะยังนำมาซึ่งสันติสุขความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองแก่ภูมิภาคของเราอีกด้วยพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปีการศึกษา 2567 วันนี้เวลา 14:19 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยระดับปริญญาโทและปริญญาตรีรวม 209 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าวิชาชีพพยาบาลเป็นวิชาชีพที่มีความสำคัญต่อสุขภาพของประชาชนทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติศาสนาทุกสาขาอาชีพทั้งในยามปกติและยามเกิดสาธารณภัยการจะปฏิบัติหน้าที่พยาบาลให้สมบูรณ์และสมเกียรติภูมิแห่งวิชาชีพได้นั้นแต่ละคนต้องมีความมุ่งมั่นที่จะใช้หลักวิชาที่ร่ำเรียนมาในการดูแลรักษาผู้เจ็บป่วยฟื้นฟูสุขภาพของผู้เจ็บป่วยให้กลับมาดำเนินชีวิตในสังคมได้โดยเร็วที่สุดตลอดจนส่งเสริมให้ประชาชนสามารถดูแลตนเองในด้านสุขภาพป้องกันตนเองไม่ให้เกิดโรคและดำรงชีวิตอย่างมีสุขภาพดีได้ บัณฑิตพยาบาลจึงต้องหมั่นแสวงหาความรู้เพิ่มเติมและพัฒนาทักษะความสามารถให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแล้วนำมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ให้เหมาะสมถูกต้องเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและประชาชน พร้อมกันนั้นต้องยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อหน้าที่เสียสละอุทิศตนร่วมการพัฒนาชาติบ้านเมืองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นและดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าทำได้ดังนี้แต่ละคนก็จะมีความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่พยาบาลรวมทั้งหน้าที่ในการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพนายพารณอิสระเสนาณอยุธยา เวลา 18:26 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปบ้านเลขที่ 21 ถนนอัสดางแขวงสันเจ้าพ่อเสือเขตพระนคร ในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพนายพารณอิสระเสนาณอยุธยา นายพารณอิสระเสนาณอยุธยาเป็นบุตรของพระยาอิสระพงศ์พิพัฒน์หม่อมหลวงสิริอิสระเสนากับหม่อมหลวงสำลีอิสระเสนาราชสกุลเดิมกุญชร เกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2470 สำเร็จการศึกษาวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี 2493 และวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมเครื่องกลจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี 2494 จากนั้นไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทด้านวิศวกรรมเครื่องกลที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกา ภายหลังได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในอีกหลายสาขาวิชาจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศ นายพารณอิสระเสนาณอยุธยาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถทรงคุณวุฒิและเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมศาสตร์มีประสบการณ์การทำงานกับหน่วยงานราชการสถาบันมูลนิธิและสมาคมต่างๆสร้างเกียรติประวัติได้รับรางวัลเกียรติยศมาโดยตลอดที่สำคัญเช่นรางวัลนักทรัพยากรมนุษย์ดีเด่นแห่งประเทศไทยประจำปี 2550 รางวัลผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในปี 2557 และรางวัลบุคคลคุณภาพแห่งปีจากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยในปี 2557 นายพารณอิสระเสนาณอยุธยาถึงแก่อนิจกรรมด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสโลหิตเมื่อวันที่ 29 กันยายน 2568 สิริอายุ 97 ปี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงมีนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายวรโชติสุคนขจรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นายสุภพงษ์ชาวแล่นผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยพร้อมผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ของมูลนิธิชัยพัฒนาแก่เกษตรกรและราษฎรจังหวัดพะเยา
หากพึงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้
วันนี้ที่เทศบาลตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
ได้สิ่งนั้น จงสัมฤทธิ์ผลทุก
หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานปทุมธานี1จำนวน 49,275 กิโลกรัมรวมทั้งกิ่งพันไม้เมล็ดพันธุ์ผักและพันธุ์ไก่กระดูกดำซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานแก่เกษตรกรและราษฎร 16 หมู่บ้านในตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้ที่ประสบปัญหาอุทกภัยในเดือนสิงหาคม 2567 ครอบคลุมพื้นที่เสียหายกว่า 9,000 ไร่ เกษตรกรและราษฎรตำบลห้วยลานต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานพันธุ์ข้าวปทุมธานี1คุณภาพดีของมูลนิธิชัยพัฒนา
คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลห้วยลาน ตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
นำไปเพาะปลูกเพื่อฟื้นฟูให้ก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง
เพื่อนำไปเพาะ
ในเรื่อง
ด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลยิ่ง
อุทกภัยต่างๆจริงๆแล้วเนี่ย เป็นหน้าที่
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
ดูความคืบหน้าเรื่องหวยเกษียณหรือว่าสลากกอชกันบ้างนะคะ โดยล่าสุดกอชได้เดินหน้าทดลองออกรางวัลค่ะ โดยไม่กลัวเลยนะคะว่ามันจะไปตีกันหรือว่าจะไปแย่งลูกค้ากับสำนักงานสลากที่เขาจัดโปรในการคืนเงินคนไม่ถูกรางวัลหรือไม่นะคะ โดยมองว่าก็เป็น2ทางเลือกให้กับประชาชนได้ออมเงินกันด้วยค่ะ นางสาวจารุลักษณ์เรืองสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติได้ลงนามความร่วมมือการออกรางวัลสลากกอช ระหว่างพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยมีนายธีรลักษณ์แสงสนิทรองปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานค่ะ โดยทางผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านก็ยังเปิดเผยถึงความคืบหน้าการจัดทำโครงการคืนเงินแก่ผู้ซื้อสลากดิจิทัลที่ไม่ถูกรางวัลนะคะบอกว่าสำนักงานสลากพร้อมเดินหน้าการศึกษาโครงการนี้อย่างเร่งด่วนเพื่อสนับสนุนนโยบายในการส่งเสริมการออมของรัฐอีกรูปแบบหนึ่งในสัปดาห์หน้าคาดว่าจะได้ข้อสรุปเรื่องสัดส่วนการคืนเงินให้กับประชาชนว่าจะเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่และจะนำรายได้มาจากส่วนไหนของยอดขายและจะเริ่มจำหน่ายสลากดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการออมโดยคืนเงินให้ผู้ไม่ถูกรางวัลได้ภายใน